230
ที่รักอันนี้ตามแกงเลยนะ
3กับ8กับ8ที่นั้น100ใช้บาทนะ
ไม่เหลือตังค์
230 230กับ130เป็น ไอ้หลักศูนย์เก้าอ่ะความพี่ จ้า 095 082 0488
ย่าทำแกงเหรอ
แกงเปีย
วันนี้ปลาสดปลาสวยปลาเหลืองมากเลยจ้า
เรื่องตาย
จ้ามันตาเหลือง
ว่าเรื่องมาเลย 150ใช่ไหมน้องไป100ที่นะกับมัน บ่จำใจตัวนะอยู่เท้ากันเพศเขาเกิดดีอะเลี้ยงดีมานะ
จ้ะ อันแล้วก็ดีพี่
ได้จ้าเดี๋ยวนะทำด้วยไม้ ได้ค่ะ
ตัวหันก็ได้ตัวนี้ก็ได้
พี่รักเอาเบ็ดออกมา <laughs>
คุณอยู่ที่มา12คุณ20ไปรับรับ
แล้วก็เบ็ดมี พี่รัก320พี่ย่าเอาตัวไหน
งั้นล่ะน้อยบ่าวยกไปเลย บ่เท้ากันเพศ
ดาวกันเบ้น้องจังไหมเร็วนี่ที่รักที่รัก
เออ
กาไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยวนี่มันได้
ปีของน้องตุ้งเดียวพอไม่เป็นยากนี่ล่ะ320 บาทจ้ะที่รัก ขอบคุณมากค่ะ
มึงเท้ากันเพศใจตัวไหนเลย
บอกเลยเดี๋ยว320ดาวกันเบ้น้องจังไว้เร็ว
ตัวนั้นเลยยัยที่จริงนะตัวนั้น
ตัวนี้
ตัวนั้น
อ๋อตัวนั้นจะมารวยนะ พี่ยาทำแกงใช่ไหมนี่
อ่า
ตาพงจานละ100จ้าจานละ100ตัวละ120เลือกได้
กูกับปลาพ่องกอง
อาพงเต็มวางนี่วางนี่ปลาพงมันราคาไม่แพงมัน ลงมาซื้อกันนะ พอตอนจองเพียงน้องขายดีเลยไม่ใกล้ๆ พอโตก็ถึง คนขายเต็มละ
เหลือเป็นนั่นเลยล่ะ
เออ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติลงสูตร
นอกจากว่าน้องเปลี่ยนจากคนแขกมาขายหมูขายผีสัตว์
<laughs> มาก็ไม่ได้มูเบีย
เหมือนที่ว่ามาก็แม่กินมัวแล้วเปียก
ช่วยอย่างเดียว ย่าเลยพอได้
ความอีเสือที่สวย
โชคตอกพี่
หนังอยู่ในนรก
ร้อยเดียวพี่
มาลาดนี้รุ่นลูกค้าได้ลูกค้า
ไม่ต้องทอนกินฟรีตลอดชีวิตโอเคไหม
ไม่มาเอาไม่ให้เบียร์เลยนี่
นี่ต่อดีๆไม่ได้นะ
ปกติอันคือไอ้กินฟรีแล้วแบบไม่ต้องให้เบียร์ใช่ไหม ย่าหนับพอนาหนองคาดอุ่นนา ได้